หมอครับนี่มัน พยาบาลสาวเอ่ยเสียงแผ่วมือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะมองไปที่เตียงคลอด ดวงตาของแพทย์ประจำเวรเบิกกว้าง เหงื่อซึมออกมาตามขมับ บนเตียงตรงหน้าหญิงสาวผิวขาวผมสีบลอนด์ซีดเพิ่งให้กำเนิดทารก3คน แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันคือทารกทั้งสามล้วนมีผิวสีเข้มดำสนิท ความเงียบโรยตัวลงมาในห้องคลอด หญิงสาวที่เพิ่งคลอดหันไปมองสามีของเธอ ชายหนุ่มตาสีฟ้าจ้องมองลูกของตัวเองราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน นี่มันอะไรกัน เสียงของเขาแหบพร่า พยาบาลจับแขนของแม่ที่เพิ่งคลอด สัมผัสได้ถึงความเย็นเยียบของผิวเธอ แม่คนนั้นตัวแข็งทื่อใบหน้าซีดเผือดดวงตาสั่นระริก ไม่มีใครพูดอะไรออกมา เสียงร้องของทารกตัวน้อยยังคงก้องอยู่ในอากาศ จากนั้น เธอก็พูดออกมา พวกเขาไม่ใช่ของฉัน เสียงของเธอเบาหวิวแต่กรีดแทงหัวใจของทุกคนในห้อง พยาบาลหญิงเบิกตากว้างหัวใจเต้นรัว คักคุณพูดว่าอะไรนะ แม่คนนั้นหายใจหอบหนัก เธอเอามือปิดหน้าส่ายหัวรัว ฮ่าฮ่าพวกเขาไม่ใช่ของฉัน หมอต่างหันมามองหน้ากันความสับสนอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก สามีของเธอถอยหลังไปก้าวหนึ่งมือของเขากำแน่นจนข้อขึ้นสีขาว เธอกำลังพูดอะไร น้ำเสียงของเขาสั่นสะท้าน แม่คนนั้นหันไปมองเขาน้ำตาคลอเต็มดวงตา ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ร่างของเธอสั่นสะท้านเหมือนกำลังจะเป็นลม นี่มันความผิดพลาด มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ เธอหันไปมองพยาบาลราวกับขอความช่วยเหลือ แต่พยาบาลเองก็ตกตะลึง หมอสูติหันไปทางเจ้าหน้าที่สั่งเสียงเคร่งเครียด ตรวจ DNA ทันที ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เสียงเครื่องตรวจชีพจรดังติดติดติด สามีของเธอขยับเข้าไปใกล้เปล่งเสียงเย็นเยียบ บอกฉันมา เธอมีอะไรที่ปิดบังฉันอยู่หรือเปล่า หญิงสาวส่ายหัวน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่เธอไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้อีก แล้ว เสียงโทรศัพท์ของโรงพยาบาลก็ดังขึ้น แพทย์คนหนึ่งรับสายเสียงจากปลายสายตึงเครียด พวกคุณต้องดูสิ่งนี้เดี๋ยวนี้เลย เสียงนั้นเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก พยาบาลหันไปสบตากับหมอก่อนจะรีบก้าวออกไปจากห้อง เธอเดินเร็วๆผ่านโถงทางเดินที่เงียบสงัด แสงไฟสลัวกลิ่นยาฆ่าเชื้อฉุนจมูก เธอหยุดที่ห้องแลบ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ผล DNA ปรากฏขึ้น หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ดวงตาของเธอไล่อ่านตัวเลขที่ปรากฏตรงหน้า แล้วมือของเธอก็เผลอปิดปากตัวเองอัตโนมัติ เป็นไปไม่ได้ เสียงของเธอแหบพร่า เธอหันหลังกลับวิ่งกลับไปยังห้องคลอด แต่แล้ว เธอกลับต้องหยุดชะงัก ประตูห้องคลอดถูกเปิดอ้าออก ภายในห้อง เตียงคลอดว่างเปล่า พวกเขาหายไปแล้ว พยาบาลยืนตัวแข็งทื่อลมหายใจติดขัดรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน พวกเขาหายไปไหน เสียงของหมอสูติที่วิ่งตามมาเต็มไปด้วยความตกใจเขามองเตียงที่ว่างเปล่าอย่างไม่เชื่อสายตา ม่านสีขาวบางพลิ้วไหวเล็กน้อยจากลมที่พัดเข้ามาทางหน้าต่าง หน้าต่างที่ควรจะถูกปิดล็อกสนิทตอนนี้เปิดออกกว้าง ลมเย็นยะเยือกพัดวูบเข้าไปในห้อง พยาบาลค่อยๆเดินไปที่เตียงมือเย็นเฉียบของเธอจับราวเตียงแน่นเธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างยังคงอยู่ที่นี่ กลิ่นบางอย่าง ไม่ใช่กลิ่นของยาไม่ใช่กลิ่นของเลือดจากการคลอด มันเป็นกลิ่นที่เย็นเยียบแฝงไปด้วยความผิดปกติ เธอหันไปมองหมอ พวกเขาหายไปแต่พวกเขาจะหายไปได้ยังไง หมอขมวดคิ้วก่อนจะหันไปมองกล้องวงจรปิดที่มุมห้อง ต้องเช็คกล้อง เขารีบกดอินเตอร์คอมเรียกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแต่เสียงจากปลายสายขาดขาดหาย ฮ่าฮ่าคุณต้องรีบมาบางอย่างผิดปกติ แล้วสายก็ตัดไป พยาบาลและหมอรีบวิ่งออกจากห้องไปที่ห้องควบคุมกล้องวงจรปิด ทางเดินของโรงพยาบาลเงียบกว่าปกติ ไฟสีขาวนวลกระพริบเล็กน้อยเป็นจังหวะแสงสว่างนั้นดูแปลกไปกว่าที่เคย หรือพวกเขาแค่คิดไปเอง แต่แล้ว เมื่อไปถึงห้องควบคุมพวกเขากลับพบเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนั่งนิ่งอยู่หน้าจอดวงตาเบิกโพลงตัวแข็งทื่อเหงื่อเม็ดใหญ่ไหลอาบขมับ หน้าจอกล้องวงจรปิดฉายภาพห้องคลอดเมื่อไม่กี่นาทีก่อน แม่ของทารกนั่งอยู่บนเตียงเธอยังคงร้องไห้ พ่อของเด็กยืนอยู่ใกล้ๆมือกำแน่น แต่แล้ว เงาบางอย่างปรากฏขึ้นที่หน้าจอ จากมุมห้องเงาดำนั้นไม่ได้มาจากคนใดคนหนึ่งในห้อง มันเคลื่อนตัวช้าๆราวกับเลื้อยไปตามพื้น จากนั้น ไฟในห้องคลอดดับวูบ และเมื่อกลับมาติดอีกครั้ง พวกเขาหายไปแล้ว ไม่มีเสียงกรีดร้องไม่มีสัญญาณเตือนภัยไม่มีร่องรอยของการพยายามดิ้นรน แค่หายไป พยาบาลตัวสั่นเธอแทบหายใจไม่ออก หมอรีบกรอกลมหายใจลึกก่อนจะพึมพำออกมาเบา ฮ่าฮ่า นี่มันเป็นไปไม่ได้ แต่ก่อนที่ใครจะได้พูดอะไรต่อ เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากชั้นล่างของโรงพยาบาล เสียงของพยาบาลอีกคน พวกเขาอยู่ที่นั่น พยาบาลและหมอหันขวับก่อนจะรีบวิ่งลงไปยังชั้นล่าง หัวใจเต้นรัว อากาศเย็นลงอย่างน่าประหลาด พวกเขาวิ่งไปถึงโถงกลางของโรงพยาบาล แล้วก็เห็น แม่ของเด็กทั้งสามยืนอยู่กลางห้องโถงมือของเธอเปื้อนเลือด ดวงตาของเธอเบิกกว้างร่างกายสั่นสะท้าน และทารกทั้งสามนอนอยู่บนพื้น แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องหยุดนิ่งคือในตาของทารกพวกนั้น พวกเขาลืมตาแล้ว ดวงตาของพวกเขาเป็นสีดำสนิท ไม่มีตาขาวเลยแม้แต่น้อย เสียงร้องของทารกทั้งสามกลับฟังดูเหมือนเสียงหัวเราะแผ่วเบา เสียงที่ไม่ใช่ของเด็กทารก เสียงที่ไม่ใช่มนุษย์ ความเงียบโรยตัวลงมาในโถงกลางของโรงพยาบาลไม่มีใครขยับ ไม่มีใครแม้แต่หายใจเป็นปกติ แม่ของเด็กทั้งสามยังคงยืนอยู่ตรงนั้นมือของเธอสั่นเทา เลือดสีแดงเข้มไหลหยดจากปลายนิ้วของเธอลงมากระทบพื้นอย่างช้า ฮ่าฮ่า ติ๊กติ๊ก เสียงหยดเลือดดังสะท้อนในโถงอันว่างเปล่า พยาบาลคนหนึ่งค่อยๆก้าวถอยหลังแต่ส้นเท้าของเธอกระแทกกับรถเข็นโลหะจนเกิดเสียงดังก้อง ทุกอย่างหยุดนิ่ง เด็กทั้งสามค่อยๆหันศีรษะช้าๆมองไปทางเธอ อึก พยาบาลคนนั้นเอามือปิดปากตัวเองน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ในตาสีดำสนิทของทารก ไม่มีประกายชีวิต ไม่มีความไร้เดียงสาเหมือนเด็กแรกเกิดทั่วไป มีเพียงบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ควรอยู่ในร่างของพวกเขา แม่ของเด็กหอบหายใจแรงขึ้นเธอพยายามจะพูดบางอย่างแต่เสียงกลับขาดหาย ริมฝีปากของเธอสั่นระริก พวกเขาไม่ใช่ลูกของฉัน พ่อของเด็กชายหนุ่มที่เคยยืนอยู่ข้างเธอ ตอนนี้ถอยหลังไปจนชิดกำแพง เขาตัวสั่นในตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว นี่มันอะไรกัน ทำไมลูกของเรา แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบ หนึ่งในทารกก็ขยับตัว มันไม่ใช่การขยับแบบเด็กแรกเกิดทั่วไป มันเร็วเกินไป ผิดปกติเกินไป ทารกที่อยู่ตรงกลางยันตัวลุกขึ้น แขนเล็กๆของมันค่อยๆดันร่างขึ้นจากพื้นเหมือนกับแมงมุม อากก เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากพยาบาลอีกคนที่เห็นภาพนั้นเต็ม ฮ่าฮ่า เธอสะบัดตัวหันหลังวิ่งหนีออกไปทันที แต่เธอวิ่งไปไม่ถึงไหน เสียง แกรก ดังขึ้น เธอล้มลง ไม่มีใครเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกคนเห็นแค่ร่างของพยาบาลกระตุก2-3 ครั้งก่อนที่เธอจะเงียบลง เลือดไหลนองพื้นใต้ตัวเธอ แม่ของเด็กมองภาพนั้นด้วยดวงตาสั่นระริก เธอสะอื้นจนตัวโยน พวกเขาไม่ใช่ลูกของฉัน เสียงของเธอเต็มไปด้วยความสับสนหวาดกลัว แต่ทันใดนั้นเอง เด็กทั้งสามก็หันไปมองเธอพร้อมกัน มะ แม่ เสียงแหบพร่าดังออกมาจากปากของทารก เสียงที่ไม่ใช่เสียงของเด็กแรกเกิด มันฟังดูลึกต่ำและไม่ใช่ของมนุษย์ แม่ของเด็กสะดุ้งถอยหลังดวงตาของเธอเบิกกว้าง พ่อของเด็กเริ่มสั่นหนักขึ้น มือของเขากำแน่นแต่ขากลับไร้เรี่ยวแรงแม้แต่จะก้าวออกไป หมอที่ยืนอยู่ใกล้ๆอ้าปากพยายามพูดบางอย่างแต่ไม่มีคำใดหลุดออกมา ความเย็นเยียบแผ่ปกคลุมไปทั่วโถงโรงพยาบาล แสงไฟกระพริบอีกครั้ง ติด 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 เสียงเครื่องช่วยชีวิตของผู้ป่วยในห้องข้างๆดังขึ้นแบบผิดจังหวะ บางสิ่งกำลังเกิดขึ้น บางสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น แม่ของเด็กกัดริมฝีปากแน่นน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอรู้ว่าเธอต้องทำอะไรบางอย่าง แต่เธอไม่รู้ว่าเธอจะทำมันได้หรือเปล่า มือของเธอสั่นเทา เธอกำลังคิดถึงบางสิ่งที่เลวร้ายที่สุด ฉันต้องหยุดพวกเขา แต่ก่อนที่เธอจะได้ทำอะไร เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากทารก อย่าหนีเลย แม่ เรามาจากเธอ เราจะอยู่กับเธอ ตลอดไป เสียงของทารกทั้งสามดังก้องอยู่ในหัวของแม่ มันไม่ใช่เสียงของเด็ก ไม่ใช่เสียงที่เธอคุ้นเคย มันเต็มไปด้วยความเย็นชา ความผิดปกติที่ไม่อาจอธิบายได้ มือของเธอกำแน่นจนเล็บจิกลงไปบนฝ่ามือเลือดเริ่มซึมออกมาจางๆ แต่เธอไม่สนใจ เธออยากจะหนี อยากกรีดร้อง อยากให้ทุกอย่างนี้เป็นเพียงฝันร้าย แต่เธอรู้ มันไม่ใช่ฝัน พ่อของเด็กถอยหลังไปจนแผ่นหลังชนเข้ากับกำแพงเขาส่ายหน้าน้ำตาคลอเบ้า นี่ไม่ใช่เรื่องจริง มันต้องเป็นเรื่องโกหก แต่ทารกทั้งสามยังคงมองพวกเขาด้วยนัยน์ตาสีดำสนิท เงาของพวกเขายาวขึ้นยาวขึ้น ราวกับว่าพวกเขาไม่ใช่เด็กอีกต่อไป แม่ของเด็กหอบหายใจแรงเธอก้าวถอยหลังช้าๆพยายามหนีจากพวกเขา แต่แล้ว เด็กคนหนึ่งขยับตัว มันไม่ใช่การคลานแบบเด็กทารกทั่วไป มันเคลื่อนที่เร็วเกินไปเหมือนเงาที่เลื้อยอยู่บนพื้น อึก พยาบาลคนหนึ่งสะดุ้งล้มลงขาถอยไปชนกับเตียงเข็นเธอพยายามลุกขึ้นแต่ร่างของเธอสั่นเทาด้วยความกลัว พวกเขาไม่ใช่มนุษย์ ทารกตัวหนึ่งหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะนั้นผิดปกติ มันลึกมันก้อง และมันไม่ควรออกมาจากปากของเด็กทารกแรกเกิด แม่ของเด็กกัดฟันแน่นเธอรู้ว่าเธอไม่มีทางเลือก เธอต้องหนี เธอหันหลังแล้วออกแรงวิ่งไปทางประตูทางออก แต่ทันทีที่เธอก้าวไปถึงประตู เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นด้านหลังเธอ แม่ เสียงนั้นไม่ดังแต่มันทำให้เธอชะงักทันที เธอรู้ว่าเธอไม่ควรหันกลับไป เธอรู้ว่ามันเป็นกับดัก แต่เธอก็หันกลับไปอยู่ดี และเมื่อเธอเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้า หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น พ่อของเด็กยืนแข็งทื่อดวงตาของเขากลวงเปล่า ทารกทั้งสามกำลัง ปีน อยู่บนร่างของเขา พวกเขากำลัง ซึม เข้าไปในร่างของเขา เงาของพวกเขาห่อหุ้มร่างของเขาร่างของเขาสั่นระริกเหมือนถูกครอบงำ ปากของเขาเปิดออกช้า ฮ่าฮ่า จากนั้น เสียงที่ไม่ใช่เสียงของเขาก็ดังขึ้น เสียงต่ำลึกและก้องกังวาน เธอเป็นของเราหนีไปไม่ได้หรอก แม่ของเด็กเบิกตากว้าง เธอไม่รู้ว่าเธอจะทำอะไรต่อไป เธอรู้แค่ว่า เธอไม่สามารถปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ได้ ทางเดินอันยาวและเงียบสงบของโรงพยาบาลมีความเย็นแปลกๆแสงไฟสลัวเสียงก้องของฝีเท้าบนผนังและพายุแห่งความหวาดกลัวที่ไม่มีวันจบสิ้น ทั้งหมดนี้กลายเป็นสิ่งที่เกินกว่าที่มาริยามจะทนได้ นี่เป็นเพียงความฝัน ฝันร้ายเท่านั้น แต่เมื่อเธอหันไปมองสามีของเธออีกครั้งใบหน้าของเขากลับไม่มีแม้แต่เงาของชีวิตเธอจึงรู้ว่านี่คือความจริง เด็กทั้งสามที่มีดวงตาสีดำสนิทกำลังหลอมรวมเข้ากับร่างของสามีเธอ เงามืดกำลังซึมลึกเข้าไปในร่างกายของเขาราวกับว่าเขาไม่ใช่เพียงเนื้อและกระดูก แต่เป็นเพียงเปลือกว่างเปล่าที่ถูกใช้เป็นที่อยู่ของบางสิ่งที่ไม่ควรมีตัวตน อย่าทำแบบนี้ มารียมกรีดร้องแต่เสียงของเธอกลับละลายไปในทางเดินอันว่างเปล่า เธอพุ่งเข้าไปหาเขาแต่ทันใดนั้นเองศีรษะของสามีเธอกลับหมุนไปในมุมที่มนุษย์ไม่อาจทำได้และจ้องมองมาที่เธอ ตอนนี้เราคือหนึ่งเดียวกันมาริยม เสียงนั้นเป็นเสียงของสามีเธอ แต่ไม่ใช่เสียงที่เธอเคยได้ยินตลอดหลายปีที่ผ่านมามันลึกแหบพร่าและเย็นยะเยือกราวกับน้ำแข็ง หนึ่งเดียวกันตลอดไป หัวใจของมารียมหนักอึ้งราวกับก้อนหินเธอรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่สามีของเธออีกต่อไป เจ้าพรากเขาไปแล้วหรือ เราได้ปลดปล่อยเขาแล้ว ริมฝีปากที่มืดมนขยับขึ้นเป็นรอยยิ้มอันน่าสะพรึงกลัว ตอนนี้ถึงตาของเจ้าแล้ว แม่ แม่ คำนี้พุ่งทะลวงเข้าไปในจิตใจของเธอราวกับมีดคมกริบ สิ่งเหล่านี้พวกมันไม่ใช่เด็กพวกมันคือบางสิ่งที่แตกต่างออกไป ข้าไม่ใช่แม่ของพวกเจ้า เธอก้าวถอยหลังแต่พื้นใต้เท้าของเธอกลับส่องประกายขึ้น เงาดำเริ่มพันรอบข้อเท้าของเธอ กำแพงรอบตัวเริ่มละลายลงราวกับว่าโลกแห่งความจริงกำลังเผยให้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ โรงพยาบาลกำลังจางหายไป สถานที่นี้กลับกลายเป็นความว่างเปล่า ไม่มีผนังไม่มีประตูไม่มีเพดานไม่มีพื้น มีเพียงความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด และท่ามกลางความมืดนั้นเธอยืนอยู่เพียงลำพัง ที่นี่คือที่ไหนกัน เธอเหลียวมองไปรอบๆด้วยความหวาดกลัว ที่นี่คือบ้านใหม่ของเจ้ามาริยาม เสียงดังขึ้นมาจากสามทิศทางในเวลาเดียวกัน เด็กทั้งสามยืนอยู่รอบตัวเธอ แต่พวกมันไม่ใช่เด็กอีกต่อไป ร่างกายของพวกมันกลายเป็นเงามืดใบหน้าของพวกมันเป็นเพียงควันดำสนิทและภายในตัวของพวกมันมีแสงที่เจิดจ้าราวกับสามารถเผาไหม้ทุกสิ่งที่จ้องมอง ถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะทำให้พวกเราสมบูรณ์ มารียัมพยายามก้าวถอยหลังแต่เท้าของเธอกลับไม่สามารถขยับได้ ไม่นะ เธอกระซิบด้วยเสียงสั่นเทา นี่มันไม่จริง มันต้องเป็นเช่นนี้ ข้าไม่ได้ให้กำเนิดพวกเจ้า เธอกรีดร้อง ไม่แต่เจ้าคือผู้ที่เรียกหาเรา เสียงของพวกมันดังสะท้อนอยู่ในหัวของเธอ เรียกหา ใช่แล้วแม่ เจ้าจำคืนที่เจ้าแหงนมองท้องฟ้าและอ้อนวอนให้ชีวิตของเจ้าเปลี่ยนไปได้ไหม เจ้าขอปาฏิหาริย์ขอให้บางสิ่งเกิดขึ้นเพื่อทำให้เจ้าแตกต่างจากผู้อื่น นั่นมันเป็นแค่ความคิดเท่านั้น แต่เราฟังมัน ไม่ ลมหายใจของมารียัมเริ่มถี่กระชั้น เจ้าเรียกหาเราเอง และตอนนี้ถึงเวลาที่เจ้าจะกลับไปกับเรา เงามืดพุ่งเข้ามาหาเธอ นี่มันไม่ใช่ความผิดของข้า แต่ทุกอย่างสายไปแล้ว เงาดำอบล้อมร่างของเธอ ผิวของเธอเย็นเยียบราวกับน้ำแข็ง ไม่นะ ได้โปรด เสียงกรีดร้องของเธอก้องกังวานไปในความว่างเปล่า แล้วจากนั้น ความมืดก็กลืนกินทุกสิ่ง ทางเดินของโรงพยาบาลกลับคืนสู่สภาพปกติ ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีเงาลึกลับ ไม่มีเสียงที่ไร้มนุษยธรรม มีเพียงแสงไฟที่คุ้นเคยเสียงฝีเท้าของผู้ป่วยและเสียงกระซิบของพยาบาล แต่ห้องหมายเลข 313 กลับว่างเปล่าตลอดกาล ไม่มีมาริยัมไม่มีร่องรอยของสามีเธอ และไม่มีเด็กทั้งสาม ราวกับว่าพวกเขาไม่เคยอยู่ที่นั่นมาก่อน ไม่มีใครจำได้ว่าเคยมีใครเข้าห้องนั้น แฟ้มบันทึกหายไปประวัติถูกลบพยาบาลต่างพากันสงสัยว่าทำไมวันนี้ห้องนั้นจึงไร้คนไข้ เหลือไว้เพียงสิ่งเดียว ภาพถ่ายที่ถูกทิ้งไว้หน้าประตูโรงพยาบาลโดยมือที่ไม่อาจระบุได้ ในภาพนั้นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังยิ้ม และบนตักของเธอมีเงาสามร่างนั่งอยู่ เป็นหนึ่งเดียวกันตลอดกาล